แชร์เคสคนไข้เป็นโรคหลอดเลือดสมอง มีอาการอัมพาตครึ่งซีกหลังจากไปนวดมานะคะ คุณหมอได้เล่าประสบการณ์การรักษาอาการโรคหลอดเลือดสมอง ที่เกิดขึ้นหลังจากการนวดคอและไหล่ที่ไม่เหมาะสม ผู้ป่วยเป็นคนไข้เพศชายนะคะ ในในเมืองฮานอยเวียดนามนะคะ พบว่าสามวันก่อนเข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉินผู้ป่วย ผู้ป่วยรู้สึกปวดหลังและคอ จึงขอให้หมอนวดมานวดที่บ้าน อีกทั้งยังมีการจัดกระดูกสันหลัง ซึ่งหลังจากการนวดครั้งแรกเขาก็มีความรู้สึกว่าสบายตัว จึงได้ทำการนวดต่อมาอีกเรื่อยๆนะคะ กระทั่งในครั้งที่สามก็ถูกนำส่งโรงพยาบาล เพื่อรับการรักษาฉุกเฉิน พบโรคหลอดเลือดสมองและมีอาการอัมพาตครึ่งซีก หลังจากอยู่ในห้องฉุกเฉินโรคหลอดเลือดสมองเป็นเวลาเจ็ดวัน ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นและถูกส่งตัวไปส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาฟื้นฟูต่อไป หลังจากรักษาต่อได้อีกแปดสัปดาห์ ผู้ป่วยก็ออกจากโรงพยาบาลได้ สามารถเดินได้ตามปกติ ทำกิจกรรมส่วนตัวได้ และมีอาการชาเพียงเล็กน้อยที่แขนและขาขวาเท่านั้น หมอได้ระบุว่าเคสนี้เป็นหนึ่งในกรณีของโรคหลอดเลือดสมองเนื่องจากนวดที่ไม่เหมาะสม การผ่าหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลังเป็นสาเหตุของโรคหลอดเลือดสมองที่พบไม่บ่อยนัก โดยมีอุบัติการณ์ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนมากมักพบในคนหนุ่มสาวและวัยกลางคน และมักเกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บกระทันหันที่บริเวณคอหลัง การเคลื่อนไหวกระดูกสันหลังงอหรือบิดไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญระบุหลอดเลือดแดงตั้งอยู่ใกล้กับกระดูกสันหลังมาก เมื่อบิดอย่างรุนแรง หลอดเลือดแดงก็สามารถแยกออกจากกันได้ การฉีกขาดในเอนโดทีเลียม ส่งผลให้เลือดในหลอดเลือดแดงแยกระหว่างชั้นของผนังหลอดเลือดแดง ภาวะนี้ทำให้เกิดเลือดคั่งและการสร้างลิ่มเลือด การไหลเวียนของเลือดในหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลังบกพร่อง อาจทำให้เกิดอาการเช่น มีอาการปวดศีรษะ เวียน เวียนศีรษะ ปวดศีรษะ ปวดคอ และเดินผิดปกติ เมื่อลิ่มเลือดเคลื่อนที่ไปปิดกั้นหลอดเลือดสมองทำให้เกิดภาวะสมองตายได้ ปัจจุบันการทำงานที่ตึงเครียดทำให้ความต้องการการนวดมีเพิ่มขึ้น การนวดผ่อนคลายช่วยคลายความเครียดและเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ทีนี้การนวดในการนวดที่เราไม่ควรนวดนะคะ ก็การโดยการดึงหรืองอข้อต่อโดยเด็ดขาด ไม่ควรดึงหรืองอข้อต่อโดยเด็ดขาด เพราะจะเป็นอันตรายมาก อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อข้อต่อ มวลกล้ามเนื้อ ข้อต่อกล้ามเนื้อและกระดูก เส้นเอ็น กระดูกสันหลังและหลอดเลือด ซึ่งอาจส่งผลร้ายแรงเช่นโรคหลอดเลือดสมองตีบได้ ทีนี้คุณหมอได้แนะนำว่าหากใครมีอาการปวดหลังปวดคอหรือไหล่ควรไปพบแพทย์เพื่อดูว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่ แพทย์จะตรวจประเมินอาการของผู้ป่วยและให้แนวทางรักษาที่เหมาะสม ซึ่งจะช่วยจำกัดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน เช่นภาวะแทรกซ้อนทางระบบประสาทและอัมพาตครึ่งซีกได้นะคะ ทีนี้ข้อที่ต้องจำนะคะ ป้องกันความผิดพลาดร้ายแรงขณะที่เราไปนวด เราควรจำอะไร เพื่อป้องกันความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองภาวะแทรกซ้อนของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็น เมื่อเวลานวดต้องจำสามข้อนี้นะคะ ต้องจำสามข้อนี้เอาไว้ คือใช้บริการนวดเฉพาะในสถานที่ที่มีชื่อเสียง เช่น การตรวจสุขภาพ คลินิกฟื้นฟู ซึ่งผู้นวดได้รับใบรับรองวิชาชีพแล้ว สอง เมื่อทำการนวดห้ามหมุน งอ หรือใช้แรงมากบริเวณคอหรือกระดูกสันหลัง หลังโดยเด็ดขาด สาม หลังการนวดหากร่างกายแสดงอาการผิดปกติปวดอย่างรุนแรงหน้ามืดเวียนศีรษะอาเจียนคลื่นไส้มีปัญหาการเดิน หรือชาแขนขาอ่อนแรงควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทันทีเพื่อตรวจคัดกรองและจำกัดความเสี่ยงนะคะ ต้องจำสามข้อนี้ให้ดีนะคะ ให้พึงเฝ้าระวังและสังเกตด้วยนะคะ